สุดยอดสปอตไลท์ 3 in 1 มิติใหม่แห่งวงการโซลาร์เซลล์ที่เรากล้าท้าเทียบ บอกลาสปอตไลท์แบบเก่าๆ ที่ของเราสว่างกว่า ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งได้ครอบคลุม แถมตัวนี้ไล่ยุงได้อีกด้วย วัสดุชนิดพิเศษ ABS คุณภาพสูง มาตรฐานระดับสากล ทนน้ำ ทนแดด ทนฝน พร้อมรบทุกสถานการณ์ ดีไซน์พรีเมียม สีเทาส้ม modern grey ช่วยเพิ่มความพรีเมียมเข้าไปอีก ด้วยไฟสปอตไลท์1,200 วัตต์ สว่างเหนือคำบรรยาย เปิดไฟทีเดียว สว่างเหมือนกับตอนเช้า พอให้ไฟมามากถึง 200 ดวง สว่างครอบคลุม 50 ตารางเมตร การันตีแสงกระจาย 100%มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ทำให้แสงติดตลอดทั้งคืน เอาอยู่สบายๆครับ หมดปัญหาเดินสายไฟ ต้องเสียเงินจ้างช่างมาติด มันไม่ใช่เรื่องเลยแหละครับ ตัวนี้ all in one ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะแขวนห้อย ไม่ว่าจะวางตั้ง หรือไม่ว่าจะเอาติดแบบแม่เหล็ก ที่ให้แรงดูดสูง ก็สามารถยึดติดได้ทุกที่ ไม่ว่าจะรั้วบ้าน เสาบ้านลานจอดรถก็ทำได้ง่าย ๆ และตัวนี้มาพร้อมไฟไล่ยุงและแมลง มันทำให้ยุงไม่บินเข้ามาในรัศมีของหลอดไฟทำให้แมลงตาบอด จนเปลี่ยนทิศทางในการบิน เรียกได้ว่าจะยุงหรือแมลงก็กระเจิงแน่นอนครับ Solar Silver Bright มีด้วยกัน 5 โหมด 1. โหมดไฟ Daylight 2. โหมดไฟ Warm Light 3. Cool White แบบสว่าง 4. Cool White แบบหรี่ และ 5. โหมดไฟไล่ยุงและแมลง ตัวเดียวจบทุกปัญหา เอาอยู่ทุกสถานการณ์ ใช้งานได้ยาวนาน หายห่วงแน่นอนครับ และที่พิเศษยิ่งกว่านั้น Solar Silver Bright ทนน้ำ ทนฝน เอาอยู่ทุกสถานการณ์กันน้ำ IP66 Solar Silver Bright ไม่ได้มีแค่สปอตไลท์เพราะเขามี power bank ในตัว ชาร์จผ่านหัว USB สามารถจ่ายไฟเข้ากับมือถือและพัดลมพกพา ตัวนี้ดีจริง เก็บครบทุกความคุ้มค่าจริง ๆ ครับ และวันนี้พิเศษเราจัดโปรโมชั่นเปิดตัว 1 แถม 1 รับไปเลย 2 ตัว จากราคาปกติ 2,990 บาท วันนี้รับเพียง 1,090 บาท ใช่แล้วครับ 1,090 บาท ไม่พอ รับเพิ่มไปอีกกับคูปองส่วนลดแทนเงินสดมูลค่า 200 บาท เอาไว้ใช้สั่งซื้อครั้งถัดไป เก็บเงินปลายทาง จัดส่งรวดเร็วทันใจถึงหน้าบ้าน รีบเลยนะครับ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ สินค้ามีจำนวนจำกัด